ถ้าผมถามว่าความฉลาดคืออะไร คนส่วนใหญ่จะตอบว่า IQ สูง เกรดดี จบมหาลัยดัง แต่ลองคิดดูนะครับ คนที่เรียนเก่งที่สุดในห้องทำไมถึงไม่ใช่คนที่รวยที่สุด คนที่ IQ สูงที่สุดทำไมถึงไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลมากที่สุด และทำไมบางคนที่ดูไม่ได้ฉลาดตามมาตรฐานทั่วไป กลับควบคุมชีวิตคนอื่นได้ โดยที่คนเหล่านั้นไม่รู้ตัว เพราะความฉลาดที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่โรงเรียนสอน ความฉลาดที่แท้จริงคืออำนาจต่อรอง ความสามารถในการกำหนดความจริง ก่อนที่ความจริงจะมากำหนดเรา วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 7 ระดับของความฉลาด ตามแนวคิดของ Machiavelli นักคิดผู้เขียนตำรา The Prince ที่ผู้นำทั่วโลกยังคงศึกษาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ระดับไหน และจะขยับขึ้นไปยังไง พร้อมแล้วหรือยังครับ 1. คนที่ใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ ระดับแรกครับ เรียกว่า The Sleeper หรือผู้หลับใหล และนี่คือกลุ่มคนที่ใหญ่ที่สุด ประมาณ 90%ของประชากร อาจจะฟังดูแรงสักหน่อยใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ได้พูดเพื่อดูถูกใครนะครับ ผมพูดเพื่อให้เราตื่นขึ้นมา คนระดับนี้มีลักษณะยังไง พวกเขาใช้ชีวิตตามสคริปต์ที่คนอื่นเขียนให้ ตื่นเช้า ไปทำงาน กลับบ้าน ดูทีวี นอน แล้ววนลูปซ้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมต้องใช้ชีวิตแบบนี้ ความคิดของพวกเขาไม่ใช่ของตัวเอง สิ่งที่พวกเขาเชื่อ ส่วนใหญ่มาจากข่าว จากโฆษณา จากสิ่งที่คนรอบข้างพูด ต้องมีบ้าน ต้องมีรถ ต้องแต่งงานก่อนอายุ 30 พวกเขาไม่เคยถามว่า ใครเป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านี้ และทำไมฉันต้องทำตาม ตัวอย่างที่เห็นในไทย คนที่เลือกเรียนคณะที่พ่อแม่ภูมิใจ ไม่ใช่คณะที่ตัวเองอยากเรียน คนที่ทำงานที่เกลียด10 ปี เพราะก็มันมั่นคง คนที่เชื่อทุกอย่างที่เห็นบนโซเชียลโดยไม่ตรวจสอบ คนที่กลัวจะแตกต่างจากคนรอบข้าง ปัญหาใหญ่ที่สุดของ Sleeper คือ พวกเขากลัวการยืนหยัดเพียงลำพัง ถ้าต้องเลือกระหว่างทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่มีใครเห็นด้วย กับทำตามฝูงแม้จะรู้ว่าผิด พวกเขาเลือกอย่างหลังเสมอ ถามตัวเองตรงๆครับ ความเชื่อที่คุณยึดมั่นที่สุด คุณเคยตั้งคำถามกับมันจริงๆไหม หรือแค่เชื่อเพราะคนรอบข้างเชื่อ 2. คนที่รู้ว่าโลกคือเกมแต่เล่นไม่เป็น ระดับที่ 2 ครับ เรียกว่า The Mimic หรือผู้เลียนแบบ คนระดับนี้ก้าวหน้ากว่า Sleeper หน่อยหนึ่ง พวกเขาเริ่มรู้แล้วว่า โลกนี้มีเกมอำนาจ มีการแข่งขัน มีคนที่อยู่เหนือกว่า แต่ปัญหาคือ พวกเขาไม่มีความคิดที่แท้จริงของตัวเอง พวกเขาจึงใช้วิธีเลียนแบบคนที่ดูฉลาด เลียนแบบยังไง ใช้คำศัพท์ยากๆที่ตัวเองไม่เข้าใจ เพื่อให้ดูมีความรู้ สะสมใบปริญญา สะสมตำแหน่ง สะสม certificate เพื่อสร้างภาพลักษณ์ อ้างชื่อคนดัง อ้างทฤษฎี อ้างหนังสือ โดยไม่เคยอ่านจริงๆ ซื้อของแบรนด์เนม ใส่สูท ทำตัวให้ดูเหนือกว่า คนระดับนี้ติดอยู่ในกับดักที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect คือ รู้เพียงเล็กน้อย แต่คิดว่าตัวเองเชี่ยวชาญ งานวิจัยของนักจิตวิทยาเดวิด ดันนิงและจัสติน ครูเกอร์ พบว่า คนที่มีความรู้น้อยในเรื่องหนึ่ง มักจะประเมินตัวเองสูงเกินจริง เพราะพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่รู้อะไรบ้าง ตัวอย่างที่เห็นในไทย คนที่อ่านบทความเดียวแล้วกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญบน Facebook คนที่เรียนจบปริญญาเอก แต่ไม่เคยคิดอะไรเป็นของตัวเอง คนที่พูดภาษาอังกฤษปนไทยเพื่อให้ดูเก่ง คนที่ชอบสอนคนอื่นในเรื่องที่ตัวเองรู้ผิวเผิน ปัญหาของ Mimic คือ พวกเขาโหยหาการยอมรับจากคนรอบข้างมากเกินไป ทุกอย่างที่ทำ ทำเพื่อให้คนอื่นประทับใจ ไม่ใช่เพื่อพัฒนาตัวเองจริง ๆ เมื่อการยอมรับมาจากภายนอก พวกเขาก็ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา และนั่นทำให้พวกเขาไม่มีอำนาจที่แท้จริง ถามตัวเองครับ สิ่งที่คุณเรียน สิ่งที่คุณทำ คุณทำเพราะอยากรู้จริง ๆ หรือทำเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าคุณรู้ 3. คนที่เริ่มมีความเป็นตัวของตัวเอง ระดับที่ 3 ครับ เรียกว่า The Fox หรือสุนัขจิ้งจอก นี่คือระดับแรกที่คนเริ่มมีเอเจนซี่ ความเป็นตัวของตัวเอง มีเจตจำนงที่แท้จริง สุนัขจิ้งจอกมองโลกเป็นเกม และพวกเขาเล่นเกมนั้นเก่งมาก พวกเขาเข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้คือการแลกเปลี่ยน คนเราทำอะไรก็เพราะต้องการอะไรบางอย่าง และพวกเขาใช้ความเข้าใจนี้ในการหาผลประโยชน์ และไต่เต้า ลักษณะของสุนัขจิ้งจอก คิดคำนวณทุกอย่าง ชั่งน้ำหนักผลได้ผลเสียก่อนตัดสินใจ รู้จักการเล่นเกมในที่ทำงาน ในสังคม เก่งในการเจรจา การต่อรอง การหาข้อได้เปรียบ ไม่ยึดติดกับอุดมการณ์ ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ตัวอย่างที่เห็นในไทย นักธุรกิจที่รู้จักใช้ connection พนักงานที่รู้ว่าต้องเอาใจใครเพื่อเลื่อนขั้น คนที่รู้จักจังหวะ รู้จักโอกาส และคว้าไว้ไม่ปล่อย แต่ปัญหาของสุนัขจิ้งจอกคือ พวกเขามักจะโดดเดี่ยวและระแวงคนอื่น เพราะพวกเขามองทุกคนเป็นนักคำนวณเหมือนตัวเอง เมื่อมองโลกเป็นเกมที่ทุกคนต่างหาประโยชน์ พวกเขาก็ไม่ไว้ใจใครจริงๆ และอีกปัญหาคือ พวกเขาเก่งในการเล่นตามกฎ แต่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนกฎ พวกเขาชนะในเกมที่คนอื่นสร้าง แต่ไม่เคยสร้างเกมเป็นของตัวเอง ในระยะยาว พวกเขาจึงถูกจำกัดอยู่ในกรอบที่คนอื่นกำหนด ถามตัวเองครับ คุณกำลังเล่นเกมที่คุณเลือกเอง หรือแค่พยายามชนะในเกมที่คนอื่นสร้างให้คุณเล่น 4. คนที่ใช้เจตจำนงเปลี่ยนโลก ระดับที่ 4 ครับ เรียกว่า The Lion หรือสิงโต ถ้าสุนัขจิ้งจอกเล่นตามกฎ สิงโตคือคนที่สร้างกฎ สิงโตก้าวข้ามการคำนวณมาสู่การใช้เจตจำนง เพื่อสร้างและเปลี่ยนแปลงโลก ลักษณะของสิงโต มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร กล้าตัดสินใจ กล้ารับผิดชอบ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤต ไม่รอให้โอกาสมาหา แต่สร้างโอกาสขึ้นมาเอง เป็นผู้นำที่คนอื่นยอมเดินตาม ตัวอย่างที่เห็นในไทย ผู้ก่อตั้งธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์และสร้างอาณาจักร ผู้นำที่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่เป็นที่นิยม คนที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ความต่างระหว่างสุนัขจิ้งจอกกับสิงโต สุนัขจิ้งจอกถามว่า ฉันจะชนะในระบบนี้ได้ยังไง สิงโตถามว่า ฉันจะสร้างระบบใหม่ได้ยังไง แต่ปัญหาของสิงโตคือ พวกเขามักจะเหนื่อยล้า เพราะต้องแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่า ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญทุกวัน ต้องเป็นคนรับผิดชอบเสมอ และอีกปัญหาคือ ยิ่งโดดเด่นยิ่งตกเป็นเป้า คนที่ยืนสูงกว่าคนอื่นมักถูกโจมตี ถูกอิจฉา ถูกพยายามดึงลงมา ในโลกไทยเราเห็นเยอะครับ คนที่ทำอะไรโดดเด่น มักถูกตัดหัวตะปู ถามตัวเองครับ คุณเป็นผู้ตามหรือผู้นำ และถ้าคุณเป็นผู้นำ คุณนำไปสู่ที่ไหน 5. คนที่ควบคุมโดยไม่ต้องออกหน้า ระดับที่ 5 ครับ เรียกว่า The Puppeteer หรือผู้ชักใย ถ้าสิงโตคือผู้นำที่ยืนอยู่แถวหน้า ผู้ชักใยคือคนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง พวกเขาตระหนักว่าการควบคุมโดยตรงนั้นไร้ประสิทธิภาพและเสี่ยง ถ้าคุณสั่งให้คนทำอะไร พวกเขาอาจต่อต้าน แต่ถ้าคุณทำให้พวกเขาคิดว่าตัวเองเลือกเอง พวกเขาจะทำด้วยความเต็มใจ นี่คือหัวใจของ Soft Power หรืออำนาจละมุน โจเซฟ ไนนักรัฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ด นิยามไว้ว่า Soft Power คือความสามารถในการทำให้คนอื่นต้องการสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องบังคับหรือจ่ายเงินให้เขา ผู้ชักใยใช้เครื่องมืออะไร การโน้มน้าวใจไม่ใช่การบังคับ การวางเงื่อนไขไม่ใช่การออกคำสั่ง การปลูกความคิดไม่ใช่การยัดเยียด การสร้างแรงจูงใจไม่ใช่การขู่ ตัวอย่างที่เห็นในโลก ที่ปรึกษาเบื้องหลังผู้นำที่ไม่เคยออกหน้า คนที่ควบคุมการตัดสินใจโดยการแนะนำอย่างแยบยล นักการตลาดที่ทำให้คุณอยากซื้อ โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ ตัวอย่างในไทย พ่อแม่ที่ทำให้ลูกเลือกเรียนคณะที่พ่อแม่ต้องการ โดยลูกคิดว่าตัวเองเลือกเอง หัวหน้าที่ทำให้ลูกน้องอาสาทำงานเพิ่ม โดยไม่ต้องสั่ง คนที่ปล่อยข่าวเพื่อให้คนอื่นตัดสินใจตามที่ต้องการ แต่ปัญหาของผู้ชักใยคือ พวกเขามักจะสูญเสียความรู้สึกเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณมองคนอื่นเป็นหมากที่จะเคลื่อน คุณก็เริ่มลืมว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ ผู้ชักใยมักจะกลายเป็นคนเย็นชาและโดดเดี่ยว ในระดับลึก เพราะไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จริงอีกต่อไป ทุกอย่างกลายเป็นเกม ถามตัวเองครับ คุณมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างยังไง และคุณยังรู้สึกเชื่อมโยงกับพวกเขาในฐานะมนุษย์อยู่ไหม 6. คนที่สร้างระบบที่กำหนดพฤติกรรมมวลชน ระดับที่ 6 ครับ เรียกว่า the architect หรือสถาปนิก ผู้ชักใยควบคุมคน สถาปนิกไม่ได้ควบคุมคน พวกเขาสร้างระบบ ลองคิดดูนะครับ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ ทำไมคนถึงต้องซื้อบ้านแทนที่จะเช่าตลอดชีวิต ทำไมคนถึงต้องแต่งงาน ถึงจะได้รับการยอมรับจากสังคม ไม่มีกฎธรรมชาติที่บอกว่าต้องเป็นแบบนี้ สิ่งเหล่านี้ถูกออกแบบขึ้นมาโดยใครบางคน ในยุคใดยุคหนึ่ง เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง และคนที่ออกแบบระบบเหล่านี้ พวกเขาคือสถาปนิก สถาปนิกไม่ได้สนใจการชนะในระดับย่อย พวกเขาคิดเป็น ทศวรรษ หรือแม้แต่ศตวรรษ พวกเขาสร้างโครงสร้างที่ทำให้ตัวเองชนะในตอนจบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง เครื่องมือของสถาปนิก อัลกอริทึม โปรแกรมที่กำหนดว่าคุณเห็นอะไรบนโซเชียล ศาสนา ระบบความเชื่อที่กำหนดพฤติกรรมคนนับพันล้าน อุดมการณ์ ทุนนิยม คอมมิวนิสต์ เสรีนิยม ระบบการศึกษา กำหนดว่าอะไรคือความรู้ที่ควรเรียน กฎหมาย กำหนดว่าอะไรถูก อะไรผิด ตัวอย่างในโลก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กไม่ได้ควบคุมคุณโดยตรง แต่อัลกอริทึมของ Facebook กำหนดว่าคุณเห็นอะไร คิดอะไร รู้สึกยังไง คนที่ออกแบบระบบการศึกษากำหนดว่าคนรุ่นต่อไปจะคิดยังไง คนที่เขียนกฎหมายกำหนดว่าอะไรเป็นไปได้และไม่ได้ในสังคม สถาปนิกไม่สนใจว่าใครจะชนะในเกมวันนี้ เพราะพวกเขาเป็นคนสร้างเกมนั้นตั้งแต่แรก แต่ปัญหาของสถาปนิกคือ พวกเขามักจะหลุดจากความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง เมื่อคุณมองคนเป็นตัวแปรในระบบ คุณก็ลืมไปว่าพวกเขามีความรู้สึก มีความฝัน มีความเจ็บปวด และสิ่งที่คุณสร้างแม้จะยิ่งใหญ่ ก็อาจสร้างความเจ็บปวดให้คนนับล้าน ถามตัวเองครับ คุณกำลังใช้ชีวิตในระบบที่ใครสร้าง และระบบนั้นถูกออกแบบมาเพื่อประโยชน์ของใคร 7. คนที่เป็นอิสระจากทุกสิ่ง และระดับสุดท้ายครับ ระดับที่ 7 เรียกว่า the void หรือความว่างเปล่า ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ทำไมระดับสูงสุดถึงเรียกว่าว่างเปล่า เพราะนี่คือระดับที่ละทิ้งทุกสิ่ง ละทิ้งอีโก้ ละทิ้งความต้องการที่จะควบคุม ละทิ้งความต้องการที่จะชนะ คนระดับนี้มีความสงบจากภายในอย่างสมบูรณ์ ลักษณะของ The Void ไม่สามารถถูกซื้อได้ เพราะไม่ได้ต้องการอะไร ไม่สามารถถูกข่มขู่ได้ เพราะไม่ได้กลัวอะไร ไม่ต้องการอำนาจ แต่อำนาจมักจะไหลมาหา เป็นอิสระจากความต้องการที่จะเป็นใครสักคน คนระดับนี้สามารถเคลื่อนไหวไปมาระหว่างระดับอื่น ๆ ได้อย่างอิสระ พวกเขาสามารถเป็นสุนัขจิ้งจอกเมื่อจำเป็น เป็นสิงโตเมื่อต้องการ เป็นผู้ชักใยเมื่อเหมาะสม แต่ใจของพวกเขาไม่ได้ยึดติดอยู่กับบทบาทใดบทบาทหนึ่ง นี่คือแนวคิดที่สอดคล้องกับปรัชญาตะวันออกครับ ในพุทธศาสนาเราเรียกมันว่า อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ยินดียินร้าย ในลัทธิเต๋าเราเรียกมันว่า อู่เว่ย การกระทำโดยไม่กระทำ ตัวอย่างในประวัติศาสตร์ เฟรลพระพุทธเจ้าที่ละทิ้งราชสมบัติเพื่อค้นหาความจริง หลวงปู่มั่น หลวงพ่อชาที่คนนับล้านเคารพ โดยที่ท่านไม่ได้ต้องการอะไร คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่มีความสุขมากกว่าเศรษฐี ข้อสังเกตสำคัญ คนระดับ Void ไม่ได้หนีจากโลก ไม่ได้ปฏิเสธอำนาจหรือความสำเร็จ พวกเขาแค่ไม่ได้ยึดติดกับมัน พวกเขาสามารถมีทุกอย่าง แต่ไม่ได้ถูกครอบงำโดยทุกอย่าง ถามตัวเองครับ ถ้าคุณสูญเสียทุกอย่างที่มี ตำแหน่ง เงิน ชื่อเสียง คุณยังจะเป็นคุณอยู่ไหม ความฉลาดไม่ใช่การเพิ่ม แต่คือการตัดออก ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับ จะเลื่อนระดับขึ้นไปได้ยังไง คำตอบอาจทำให้หลายคนประหลาดใจ การเลื่อนระดับไม่ใช่การเพิ่มข้อมูลหรือทักษะ แต่คือการตัดภาพลวงตาออกไป จาก Sleeper สู่ Mimic ตัดภาพลวงตาว่าโลกนี้ยุติธรรม จาก Mimic สู่ Fox ตัดภาพลวงตาว่าการยอมรับจากคนอื่นสำคัญ จาก Fox สู่ Lion ตัดภาพลวงตาว่าต้องเล่นตามกฎที่คนอื่นสร้าง จาก Lion สู่ Puppeteer ตัดภาพลวงตาว่าต้องควบคุมโดยตรง จาก Puppeteer สู่ Architect ตัดภาพลวงตาว่าต้องควบคุมคน จาก Architect สู่ Void ตัดภาพลวงตาว่าต้องควบคุมอะไรทั้งนั้น และนี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากได้ยิน ความฉลาดไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนดี ความฉลาดไม่ใช่เรื่องของการทำตัวให้ถูกใจใคร ความฉลาดคือเรื่องของประสิทธิภาพ ความสามารถในการบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองกำหนด แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ เป้าหมายของคุณคืออะไร ถ้าเป้าหมายคือเงินทอง อำนาจ ชื่อเสียง ความฉลาดจะพาคุณไปถึงได้ แต่ถ้าเป้าหมายคือความสุขที่แท้จริง ความสงบภายใน คุณอาจต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณไล่ตามอยู่ จะพาคุณไปถึงจุดนั้นจริงหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบนะครับ วันนี้เราได้รู้จัก 7 ระดับความฉลาด Sleeper ผู้หลับใหล ใช้ชีวิตตามสคริปต์คนอื่น Mimic ผู้เลียนแบบ สร้างภาพลักษณ์แต่ไม่มีแก่น Fox สุนัขจิ้งจอก เล่นเกมเก่งแต่ไม่สร้างเกมเอง Lion สิงโต ผู้นำที่ใช้เจตจำนงเปลี่ยนโลก Puppeteer ผู้ชักใย ควบคุมโดยไม่ออกหน้า Architect สถาปนิก สร้างระบบที่กำหนดพฤติกรรมมวลชน Void ความว่างเปล่า อิสระจากทุกสิ่ง สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณอยู่ระดับไหนวันนี้ แต่คือคุณกำลังเดินไปในทิศทางไหน ถ้าเนื้อหาวันนี้ทำให้คุณคิด ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเอง ผมก็ดีใจแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องเราไว้ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่จะมาแชร์ให้ฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ